ทำงานหนักไม่กี่ปีแล้วมีเงินใช้ไปตลอดชีวิต บางคนเรียนจบตอนอายุ ยี่สิบสาม แล้วโชคดีได้งานทำทันที โดยเฉลี่ยแล้วคนส่วนใหญ่จะทำงานประมาณ สามสิบเจ็ด ปี ทำงานจนถึงอายุ หกสิบ ปีจึงได้พักผ่อน แต่บางคนอายุ หกสิบ ปีแล้วก็ยังทำงานหาเงินต่อ ไม่สามารถหยุดพักได้ เพราะยังมีรายจ่ายไม่ทำก็ไม่มีเงิน จริงๆแล้วชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องทำงานยาวนานขนาดนั้น เราสามารถหาอาชีพที่ใช่ แล้วทุ่มเททำงานหนักแค่ สามถึงห้า ปี หลังจากนั้นคุณจะมีรายได้หลักแสนต่อเดือนใช้ไปตลอดชีวิต ถ้าทำตามหลักการนี้ มีชายสองคนเป็นพี่น้องกัน ทั้งสองมีความฝันอยากร่ำรวย อยากประสบความสำเร็จ อยากให้พ่อแม่และคนที่รักสุขสบาย ทั้งคู่จากบ้านที่เป็นชนบทไปทำงานในเมืองกรุง และเวลาว่างจะเรียนรู้การขายของออนไลน์เพื่อหารายได้เพิ่ม จนสามารถทำให้มีออเดอร์มากขึ้น มีรายได้แซงงานประจำ จึงตัดสินใจลาออกมาขายของออนไลน์เต็มเวลา เมื่อโฟกัสอย่างจริงจัง จึงทำให้ขายดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเริ่มมีเงินซื้อรถคันใหม่ สร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัด หลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างแต่งงานมีครอบครัว มีวิถีชีวิตที่สุขสบาย ทำให้เพื่อนๆหลายคนเห็นวิถีชีวิตของทั้งคู่ และรู้สึกมีแรงบันดาลใจ อยากมีรายได้เยอะๆ มีเวลาเยอะๆ แบบเขาทั้งสอง เพื่อนๆหลายคนมาขอให้คนเป็นพี่สอนขายของออนไลน์ให้ แต่เขาปฏิเสธไปด้วยเหตุผลว่า ถ้าหากสอนให้ขายเก่งแล้ว กลัวคนอื่นจะมาแย่งลูกค้าของตัวเองไปเมื่อหลายคนต่างก็ถูกคนเป็นพี่ปฏิเสธ จึงไปขอร้องคนเป็นน้องให้สอนขายของออนไลน์ให้ คนเป็นน้องตอบตกลงจะสอนให้แบบฟรีๆ แต่มีข้อเสนอว่าเมื่อสอนให้ขายเก่งแล้ว ทุกๆเดือนขายได้กำไรเท่าไหร่ เขาขอส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นหากขายได้กำไรเดือนละ หนึ่งแสน บาท ก็จะได้ส่วนแบ่ง ห้าพัน บาท หลายคนตอบตกลงกับข้อเสนอนี้ เขาจึงตั้งใจสอนทักษะการขายของออนไลน์ให้อย่างเต็มที่ เพราะยิ่งสอนให้คนอื่นขายเก่งเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้กำไรเยอะ เมื่อได้กำไรเยอะเท่าไหร่ เขาก็ได้ส่วนแบ่งเยอะขึ้นเท่านั้น เขาตั้งใจสอนให้ทุกคนที่มาขอเรียนกับเขา และทุ่มเทอย่างหนักเป็นเวลา สาม ปี เขาก็สอนครบ หนึ่งร้อย คน ด้วยความที่เขาถ่ายทอดทักษะและความรู้ให้อย่างเต็มที่ ทำให้ทุกคนที่มาเรียนกับเขา สร้างกำไรแต่ละเดือนไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทจึงทำให้เขาได้ส่วนแบ่งจากทุกๆคน รวมแล้วเดือนละ ห้าแสน บาท โดยที่ตอนนี้เขาไม่ได้สอนทักษะการขายออนไลน์ให้ใครอีกแล้ว เขาใช้ชีวิตกับครอบครัวในแบบที่เขาอยากใช้ พักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุข แต่ในทุกๆเดือนเขาก็ยังได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อย คน หรือ ห้าแสน บาทต่อเดือนเป็นประจำ ในโลกธุรกิจมีหลายบริษัทที่ใช้หลักการนี้ ในการขยายธุรกิจ ขยายฐานลูกค้า เพิ่มยอดขายสร้างรายได้ให้กับตัวแทนจำหน่ายให้สามารถมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนได้ ในระยะเวลาอันสั้น แถมยังได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระในแบบที่เราต้องการ ผมมีระบบเรียนรู้การขายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ผ่านช่องทางออนไลน์สะดวกสบายไม่ต้องเดินทาง เรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน แม้ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนก็ตาม เรียนรู้ไปด้วยลงมือทำไปด้วยเพื่อให้เกิดรายได้จริงๆ โดยมีผมเป็นที่ปรึกษาให้อย่างใกล้ชิด ผมจะถ่ายทอดความรู้เรื่องการสร้างรายได้ออนไลน์ให้แบบหมดเปลือก และถ้าหากคุณตั้งใจเรียนรู้และลงมือทำอย่างจริงจัง คุณจะได้ชีวิตเหมือนกับคนเป็นน้องภายใน สามถึงห้า ปีอย่างแน่นอน อย่าใช้เวลาหลายสิบปีทำงานหาเงินอย่างหนักแล้วไปพักตอนแก่ แต่จงตั้งใจทำงานหนักเพียงไม่กี่ปี แล้วมีเงินใช้จ่ายไปตลอดชีวิต หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ